ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับวันนี้จะมาพูดถึงการใส่หินนะครับคือเราจะมาแนะนำวิธีการใส่หินนะครับมันจะมีหินที่เขาเรียกคือหลายๆที่เนี่ยมันจะเรียกเป็นหินบางที่ก็จะเรียกเป็นรูนนะครับก็ จะเป็นการฝังอัญมณีนะครับว่าสำหรับตัวละครไหนนะครับเหมาะเล่นกับสายไหนหรือว่าหินแบบไหน นะครับมาแต่ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักกับหินตัวนี้กันก่อนนะครับก็คือหินตัวนี้เนี่ย มันเป็นหินผลึกนะครับผมที่ เราต้องย่อยนะครับของแดงนะครับของแดงก็คือตัวพวกนี้นะที่เป็นตัวอักษรสีแดงนะครับผมเพื่อที่จะได้ของนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองย่อยดูก่อนมีอะไรที่ผมพอจะย่อยได้ไหม อึ๊บ อึ๊บ โอเคตัวนี้นะฮะ ของแดงคือของที่ขายได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวของตัวนี้เนี่ยคือของที่แบบว่าขายไม่ออกนะครับแล้วมันก็จะมาอยู่กันในกล่องข้อความนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับ พอเรากดย่อยนะครับเรากดตัวนี้นะฮะแล้วก็กดไปที่เพิ่มเติมนะครับแล้วก็กดแยกส่วนเป็นเซตนะฮะอ่ะอันนี้เลือกนะครับหินที่เราไม่ได้ใช้นะครับตัวนี้นะฮะ พอย่อยนะครับย่อยตัวนี้นะครับย่อยสีแดงนะครับมีโอกาสได้ อ่าละอองนะครับแล้วก็มีโอกาสได้หินป้องกันตีบวกนะครับอันนี้คือเป็นหินป้องกันตีบวก อ่าสำหรับอาวุธหรือว่าชุดเวลเก้านะครับก็คือมันมันอ่าถ้าเกิดว่าของตามไหนมันจะได้ตามเลเวลอันนั้นนะครับถ้าเกิดมันสุ่มอย่างใดดังหนึ่งนะครับได้ละอองหรือว่าได้หินนะครับอ่ะมาลองกดดู อ่ะตัวนี้ได้ละอองมาเจ็ดนะครับผมโดยละอองเนี่ย ใช้สี่อันนะครับจะได้หินหนึ่งเม็ดนะครับผม มาตัวนี้นะฮะ อัญญะอ่าตัวนี้นะครับเป็นสังเคราะห์อัญมณีเรืองแสงนะครับ ตัวนี้มันจะสุ่มนะครับสี่เม็ดเนี่ยต้องเอามาสุ่มให้ได้เลเวลหนึ่งเห็นไหมครับมันจะสุ่ม ได้เป็นหินไฟหินน้ำนะครับหินน้ำแข็งแล้วก็หินลมนะครับตัวนี้แต่ละอันเนี่ยมันจะบวก status ไม่เหมือนกันนะครับมา อ่ะอันนี้ผมกดได้เลยโอเค ก็ได้น้ำสิบหกเม็ดนะครับผมได้อ่าไฟสิบหกเม็ดนะครับได้น้ำแข็งยี่สิบเม็ดนะครับแล้วก็ได้ลมนะครับลมเนี่ยก็ได้มาอีกยี่สิบเอ็ดเม็ดนะครับผมแล้วมันก็สามารถเอามาบวกได้นะครับโดยตามนี้เห็นไหม บวกสองนะครับก็ จะได้ Attack นะครับหนึ่งถึงสอง <laughs> อ่าบวกสี่นะครับจะได้ Attack สามถึงสี่นะครับ บวกหกได้ Attack ห้าถึงเจ็ดนะครับ บวกแปดได้ Attack สิบสองถึงยี่สิบนะครับ บวกเก้าได้ Attack ยี่สิบสองอ่าอันนี้เริ่มขึ้นมาแล้ว พอเป็นบวกสิบนะครับผมได้ Attack เป็นสี่สิบสี่เลยนะครับแล้วถ้าเป็นสิบเอ็ด ถ้าเป็นสิบเอ็ดเนี่ยผมยังไม่มีนะมันหายากมันรวมค่อนข้างยากนะครับอ่ะถ้าสิบเอ็ดเนี่ยบวก Attack แปดสิบห้าถึงหนึ่ง สี่ สามนะครับอันนี้น้ำแข็งกับไฟเนี่ยจะเท่ากัน นะครับผมคือ ตัวหินตัวนี้นะครับไอตัวเลเวลน้อยๆเนี่ย มันจะ มันจะบวก status ที่ค่อนข้างน้อยมากนะครับ อย่างเลือดเห็นไหม เลือดตัวนี้เนี่ยเลเวลเก้าเนี่ยมันบวกแค่พันห้าเองนะครับหนึ่งเม็ดนะฮะ เลเวลสี่บวกแค่ร้อย <laughs> เลเวลหนึ่งบวกสามสิบแปดนะครับ แต่ ถ้าเกิดเป็นเลเวลสิบเนี่ยมันจะบวก ขึ้นมาสองเท่านะครับ คือตัวนี้เนี่ยมันจะเห็นผลแบบชัดเจนก็คือเลเวลสิบขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นเลเวลสิบเนี่ยจะอยู่ที่ อ่าก็คือจะเป็นเลเวลเก้า สองอันก็คือจะเป็น สามพัน สามพันห้า อ่า สามพันห้าสิบ สามพันห้าสิบ เท่าไหร่วะห้าสิบแปดใช่ไหมอ่ะประมาณนั้นนะครับ ส่วนเลเวลสิบเอ็ดเนี่ยก็คือเอาสามพันห้าสิบแปดกับสามพันห้าสิบแปดมารวมกันก็คือเป็น หกพัน กว่าใช่ไหมอ่ะแล้วพอเป็นเลเวลสิบสองนะครับมันก็จะบวกอยู่ที่หมื่นกว่าเลยนะฮะแต่กว่าจะได้แต่ทีละเม็ดนะบอกเลยโอ้โหหมดงบประมาณไปเยอะมากนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็มีอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมมีอยู่แค่แบบ เต็มที่ก็สุดเลเวลเจ็ดเลเวลแปดนะครับตัวนี้มันยังไม่เห็นผลเท่าไหร่นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเราไม่ควรนะครับเราไม่ควรเอาไปรวมเออวิธีการรวมนะครับวิธีการรวมก็คือ มันจะต้องใช้สองนะครับเพื่อมันจะต้องใช้เลเวลนะครับสมมุติเราจะเอาเลเวลสองนะครับต้องใช้เลเวลหนึ่งนะครับถึงสองเม็ดนะเพื่อที่จะมารวมอ่ะผมจะรวมไปเรื่อยๆอึ๊บ โอเค เลเวลสามนะครับก็จะใช้เลเวลสอง สองเม็ดเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะมารวมก็คือมันจะรวมเป็นอย่างเงี้ยทบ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 ไปเรื่อยๆกว่าจะได้สิบสองเนี่ย ใช้ทรัพยากรค่อนข้างมหาศาลนะครับบอกได้เลยว่าหมดกันค่อนข้างเยอะแต่ว่า สิ่งที่ได้มาผมว่ามันค่อนข้างคุ้มเลยนะฮะอ่ะ เรามาพูดถึงกันนะครับของในแต่ละ หินแต่ละเม็ดนะครับว่าแต่ละสีเนี่ยควรเล่นอาชีพอะไรนะควรเล่นอาชีพอะไรนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับ หินไฟนะครับหินไฟนะฮะมันจะบวกนะครับ เมื่อไออันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็นของน้ำแข็งถ้าเป็นหินไฟเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ่ะตัวนี้นะครับ หินไฟนะครับของแสงไฟเห็นไหมไม่ได้ขึ้นข้างบนนะครับ เมื่อโจมตีมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage เพิ่ม ยี่สิบสี่ แต้ม ถ้าเป็นเลเวล สี่สิบสอง ก็คือเพิ่ม สี่สิบสอง แต้มตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่ามันจะเห็นผลแบบข้างล่างเลยเห็นไหม เลเวลห้าอ่าสองร้อยห้าสิบสองเนี่ยมันบวก damage เจ็ดพัน คือตัวนี้เนี่ยมันมันจะเห็นผลก็ต่อเมื่อเลเวลสูงสูงนะเลเวลสูงสูงนะครับคือเราต้องใส่แบบ หินแบบเม็ดเดียวอ่ะนะครับหินแบบว่าเป็นหินสีเดียวทุกอันนะครับถ้าอย่างนั้นมันจะเห็นผลไวแต่นี้เนี่ยคือผมสารภาพตรงๆกูหาไม่ทันนะครับอ่ะ เรามาพูดกันนะครับหินไฟเนี่ยเหมาะกับสายโจมตีระยะไกลนะครับโจมตีระยะไกลนะครับมีอะไรบ้างหลอด วิ เมนะครับเมเป็นเมเวทนะครับอ่าสายใช้เวทนะครับซัมตัวนี้ใช้เวทก็ใช้เป็นหินไฟได้นะครับตัวไหนที่โจมตีระยะไกลเน้นการโจมตีระยะไกลนะครับใช้หินไฟนะครับเพราะว่าหินไฟเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเข้าไปบวกนะครับมันสามารถบวกอ่าดา damage เพิ่ม damage ได้เลยนะครับอ่ะ เรามาดูที่หินน้ำนะครับหินน้ำ ฮึบ หินน้ำนะครับ เมื่อถูกโจมตีมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ กระตุ้นโบนัส Attack สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหินน้ำเนี่ยจะเหมาะสำหรับสายบวกนะครับก็คือสายชนไม่ว่าจะเป็นเมดาบนะครับ Knight นะครับหอกอ่าหลอดจริงๆก็ใส่ได้นะผมว่าหลอดก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เข้าไปบวกเหมือนกันแต่ว่า ถ้าเท่าที่ผมคิดว่านะใส่หินไฟน่าจะคุ้มกว่านะครับใส่หินไฟผมว่าน่าจะคุ้มที่สุดนะครับถ้าเป็นสำหรับอาชีพหลอดนะเพราะว่าหลอดเนี่ยจริงๆมันก็เน้นการโจมตีระยะไกลเหมือนกันนะครับผมพวกพวกสายเวทสายอะไรตัวนี้เนี่ยก็เป็นการโจมตีระยะไกลอย่างเอลอ่ะเอลนี่ก็เล่นหินไฟนะครับผมอ่ะโอเค สำหรับสายถึกนะครับผมสายถึก จะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นหินลมนะครับหินลมก็คือตัวนี้นะ หิน หินสีเหลืองนะครับหินลมนะฮะ ลด damage จากผู้เล่นนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับ monster นะจากผู้เล่นอย่างเดียวเลยนะครับจะสังเกตดูว่าล่างสุดอะลด damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเกิดว่าใครที่เล่นหินลมแบบ สุดทางอะมันป้องกันได้เยอะมากเลยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าพวกต้นๆเนี่ย สี่ สี่จุดหนึ่งแปด สี่จุดเก้าสอง ห้าจุดเจ็ด ไอตัวพวกเนี้ยเอาตรงๆนะมันช่วยได้นะ มันช่วยได้มากๆเลยนะครับตัวพวกนี้เนี่ยมันช่วยได้มากนะครับถ้าใครที่เล่นหินลมเนี่ยพวกสายแท้งหรืออยากถึกจริงๆหินลมมันเล่นได้ทุกตัวนะครับแต่ว่า คนคนนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยมี damage นะเพราะว่าไอตัวพวกหิน damage ตัวนี้เนี่ยมันช่วยได้เยอะนะถ้าเกิดว่าเราใส่เต็มนะครับถ้าเล่นสาย damage นะครับก็หินไฟกับหินน้ำนะครับหินลมเนี่ยเล่นเป็นสายถึกนะครับไม่ว่าจะเป็น Knight หอกก็ได้นะครับแต่ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีอีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพหมัดซึ่ง หมัดเท่าที่รู้จักมาคร่าวๆนะครับจะเน้นเลือดนะฮะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะต้องเน้นเลือดขนาดไหนนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูสายเลือดนะ สายเลือดเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราใส่หินสิบสองนะครับฟลูนะครับก็คือสิบสองทั้งตัวเนี่ย แล้วเล่น Knight นะครับคือ Knight เนี่ยเป็นอาชีพที่เลือดเยอะมาก เลือดเป็นล้านเลยนะพี่ เอาจริงนะครับผมคือในกิลเนี่ยก็มีพออ่าหัวกิลพยายามทำหินน้ำนะครับสิบสองเหมือนกันนะครับเล่นสายเลือดคือเล่นเป็นสายสะท้อนนะครับคือเอาตัวเองไปโดนตีนประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเม็ดเนี่ยมันบวกเป็นหมื่นเลยนะแล้วของในตัวเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชิ้น เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดใส่เลือดหมื่นทั้งหมดนี้ก็คือ สองแสนหนึ่ง นะครับบวกเบ่งเลือดไปอีก เป็นล้านนะครับเป็นล้านเลือดเป็นล้านคือปกติไนท์จะเลือดเยอะอยู่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเลือดของไนท์น่าจะตันอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน หกแสน มันไม่ได้ตันประมาณนี้นะมันสามารถทำได้ถึงเป็นล้าน นะครับเอาจริงๆนะฮะก็แล้วแล้วจะมีอีกอาชีพหนึ่งที่ที่จะเข้ามาก็คือเป็นอาชีพหมัดนั่นแหละนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่ามันใช้เลือดโจมตีหรือเปล่านะครับผมก็ แต่หินน้ำเนี่ยเป็นเป็นหินที่รันทดที่สุดเพราะว่า มันไม่มีใครเล่นกันนะครับราคามันค่อนข้างถูกนะครับอันเนี้ยผมก็พยายามทำทำไว้สักเม็ดหนึ่งนะคือติดติด ไอ ดี ไว้สักเม็ดหนึ่งนะครับยังไม่อยากขายแต่ถ้าใครที่มีเนี่ยจริงๆหินมันค่อนข้างราคาแพงนะครับ เดี๋ยวดูก่อนในนี้มีขายไหมปึ๊บ น่าจะมีนี่ไง อ่าเนี่ยครับ หินเลเวลหกก็ เก้าหมื่น นะครับ ขนาดหินเลเวลหนึ่งนะครับก็ยังขายกันเม็ดละ หกพัน ห้าพัน ได้นะถ้าถ้าเป็นหินไฟนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย อ่าสายหินไฟเนี่ยค่อนข้างเยอะอย่างอย่างตัวเนี้ยครับไฟเลเวลหกก็อยู่ที่ สองแสน นะก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับผม อ่ะอย่างที่บอกครับที่พูดไปข้างต้นนะครับหินไฟเน้นโจมตีระยะไกลนะครับหินน้ำนะครับเน้นโจมตีแบบเข้าไปบวกนะครับผมหินลมนะครับเป็นสายป้องกันนะครับกันคนกันมอนได้คือใส่หมดเนี่ยถึกแน่นอนนะครับแล้วก็หินน้ำก็เน้นเลือดเยอะนะครับเหมาะกับไนท์นะครับผมเหมาะกับไนท์หรือหอก นะครับที่ว่าจะจะเป็นสายที่ต้องไปเข้าบวกแน่ๆนะฮะ โอเคก็อาจจะยืดยาวหน่อยก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมก็ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยละกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า